การที่ถนนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลทรุดตัวอย่างฉับพลันล่าสุดได้กลายเป็นประเด็นที่คนสนใจกันมากหลายคนตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสุดวิสัยจากสภาพดินน้ำหรือไม่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโครงสร้างเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความรับผิดชอบและมาตรฐานในการออกแบบงานก่อสร้างที่ซับซ้อนกว่าที่คิด แต่แล้วนี่คือจุดที่มีข้อถกเถียงมากที่สุดแม้ทางรฟม.จะระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสภาพดินและน้ำที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าปัญหาอาจมาจากการออกแบบที่มีช่องโหว่ที่ไม่ได้ถูกแก้ไขให้สมบูรณ์คำถามที่สำคัญคือสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความจริงหรือไม่ หลังเกิดเหตุผู้ว่าการรฟม.ได้ระบุว่าถนนทรุดตัวในช่วงเวลา ห้าถึงเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนโดยอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงของดินและน้ำทำให้พื้นผิวเสียเสถียรภาพจนพังทลายลงตามที่กล่าวไว้ในแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาแม้จะมีการอุดรูรั่วและกลับคืนพื้นผิวถนนภายในสองสัปดาห์แต่ปัญหาที่แท้จริงอาจยังไม่ได้ถูกแก้ไขให้หมดสิ้น ใครคือผู้รับผิดชอบเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งนี้การที่รฟม.ระบุว่าเป็นเหตุสุดวิสัยหมายความว่าพวกเขาต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองหรือไม่หรือมันเป็นเรื่องของผู้รับเหมาที่ควรรับผิดชอบนี่คือคำถามที่ยังคงเปิดกว้างและต้องการคำตอบที่โปร่งใสจากทุกฝ่าย โดยรวมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้เท่านั้นแต่เป็นการเตือนภัยว่าการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องเจอกับสภาพดินที่ซับซ้อนต้องมีการวางแผนและตรวจสอบอย่างรอบคอบไม่ใช่แค่พึ่งพาการคาดเดาที่อาจคลาดเคลื่อนคุณคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของสุดวิสัยหรือข้อผิดพลาดในการออกแบบอย่างไร อยากมีความคิดเห็นหรือมุมมองต่างๆมาแบ่งปันกันได้นะครับ